สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ หลายท่านจะสงสัยนะครับเอ๊ะทำไมผมพูดธรรมะด้วยผมพูดถึงเรื่องราวทางโลกด้วยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกการทหารสงครามด้วยเอ๊ะทำไมชาวพุทธเรานะครับซึ่งพระพุทธเจ้าสอนเรื่องของความหลุดพ้นนะเรื่องของ บาปบุญคุณโทษเนี่ยทำไมเราต้องมาเกี่ยวข้องกับสงครามนะเราควรเว้นไปเสียนะไม่เกี่ยวข้องได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็อยู่ตรงที่ว่านะเรายังเป็นชาวบ้านฆราวาสนะครับที่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกอยู่นั่นเองนะครับเราไม่ได้ปลงผมออกบวชนะ ถ้าเราปลงผมออกบวชเป็นนักบวชนะในคำสอนพระพุทธเจ้านะครับเราไม่พูดเรื่องสงครามเราไม่สมควรพูดเรื่องการเมืองนั่นคือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นะเรียกว่าพระธรรมวินัยนั่นเองนะแต่สำหรับชาวบ้านฆราวาสแล้วเนี่ยเราต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีวิต เราต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะเรื่องของชุมชนสังคมเรื่องของการเมือง นะเรื่องของสิ่งที่เป็นไปของโลกใบนี้ซึ่งแน่นอนครับ มันก็เลี่ยงไม่พ้นในเรื่องของความขัดแย้งของมนุษย์นะของรัฐของชาติแล้วก็ของสังคมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยนะเราไม่ติดตามนะข่าวสารเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกความขัดแย้งและสงครามเนี่ยก็ถือว่าเราทำไม่ถูกต้องนะตามหลักของฆราวาสธรรม นะธรรมของการครองเรือนนั่นเองซึ่งเราต้องเกี่ยวข้องกับโลกใบนี้นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับเรื่องของอย่าหลงทางมาร นะครับ คราวนี้เนี่ยนะเมื่อเราพูดถึงในเรื่องของความขัดแย้งนะครับเรื่องของการเมืองและเรื่องของสงครามเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ นะแล้วสงครามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมนะก็ต้องบอกว่าความที่ว่าเราต้องเกี่ยวข้องกับโลกนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเป็นไปนะครับในเรื่องของผลประโยชน์นะครับนะเพื่อการดำรงชีวิตอยู่นะแต่ศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้เรานะอยู่ด้วยความเรียกว่าสันโดษนะอยู่ด้วยความที่ว่าพอเพียงนะแต่ไม่ให้โลภมากเกินขอบเขตของศีลห้าพูดง่ายคือถ้าเราทำการใดๆก็แล้วแต่นะถ้าไม่ละเมิดไม่ผิดศีลห้าเนี่ยก็ถือว่าการนั้นเนี่ยนะเป็นไปตามคำสอนพุทธเจ้าแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราละเมิดศีลห้าหรือหมิ่นเหม่ศีลห้าแล้วเนี่ยก็ให้รู้ว่านั่นคือทางที่เราอาจจะหลุดนะเข้าไปในทางของมารนะที่มาล่อลวงเราก็ได้นะผ่านทางความนึกคิดของเราคือหลายคนจะพูดว่าการผิดศีลห้าเนี่ยนะครับมีข้ออ้างในการทำนะเช่นการประกอบสัมมาอาชีพนะการต้องเลี้ยงชีพนะการทำสิ่งต่างๆนานาเนี่ยนะครับหรือว่าความจำเป็นต้องทำเนี่ยนะเพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวเนี่ยก็ต้องบอกว่านะถ้าเราล้ำเส้นนะข้ามไปเกินเลยขอบเขตศีลห้า นะอย่างชัดเจนอย่างจงใจเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่านะเป็นทางมารแล้ว <laughs> ไม่ใช่เป็นทางคำสอนพระพุทธเจ้านะผู้ตรัสรู้นะครับ มันจึงมาเล่าฟังว่าอย่าหลงทางมารส่วนเรื่องราวทางโลกเนี่ยนะเขาจะทำศึกสงครามกันนะเขาจะใช้คำว่านะครับใช้สงครามธรรมะล้างอธรรมนะสงครามเพื่อความชอบธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะมันก็เป็นไปนะด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาอยู่ดีนะตราบใดที่เราละเมิดศีลห้านะ ด้วยการผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งนะการฆ่านะการทุจริต นะครับการประพฤติผิดในกามนะครับในเรื่องของ การเขาเรียกว่าพูดโกหกหลอกลวงอ่ะนะกับผิดเป็นถูกกับถูกเป็นผิดเนี่ยด้วยความตั้งใจจงใจนะเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจผิดอย่างเงี้ย อันนี้คือการละเมิดศีลห้านั่นคือทางมารละนะเพราะฉะนั้นอย่าหลงทางมารนะครับ นั้นผมถึงบอกว่านะถ้าเราเข้าใจนะครับแม้แต่เป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยนะใครที่ไม่ได้รับชมคลิปนี้นะแนะนำนะครับเสียธรรมเพื่อโลกนะครับเสียโลกเพื่อธรรมนะถ้าเราเป็นชาวบ้านฆราวาสเราไม่อยากหลงทางมารเนี่ยหลายครั้งหลายหนนะครับเราควรจะเสียโลกเพื่อธรรมคือเสียผลประโยชน์ทางโลกอ่ะนะซึ่งคนภายนอกจะมองว่าโอ้ทำไมคนนี้นะมันไม่ฉลาดมันโง่เขลานะเช่นไม่ประกอบอาชีพนะครับที่ผิดศีลห้าอย่างเงี้ยนะหรือรักษาศีลห้าอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าในทางศาสนาพุทธต้องบอกว่าเราต้องยอมเสียโลกเพื่อธรรมนะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นปุถุชนเขาจะเสียธรรมเพื่อโลกคือยอมผิดศีลผิดธรรมตบัดสัตว์ทุจริตคอร์รัปชันเพื่อผลประโยชน์นั่นเองนี่คือความแตกต่างนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ